โอเค นี่ฮะ เขา สามารถที่จะขับรถมากลับรถได้แล้วฮะใต้สะพานฮะนะ เนี่ยบรรยากาศ ก็ มีไฟสว่างนะนี่ก็ติดไฟแบบนี้ ก็คือยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์อะไรหรอกนะก็พอใช้ได้ โอ้โหดูนู่นเฮียป๋องกำลังแกไปไหนของแกนะ ให้เดินตามทางไม่เดินนะไปเดินอะไรตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ใต้สะพาน ทางลอดของสะพานนี้ก็รถสามารถวิ่งได้แล้วนะ โอ้ดูเฮียป๋องขึ้นไป เฮียป๋องใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโดด คุณจะขึ้นไปทำไม ดูฮะ โอ้โหนั่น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  สนไหมล่ะ
ผมจะฝึกปีนเขา
เฮ้ยไม่ นี่มันกำแพง
ฮะ
กำแพงไม่ใช่เขา
เห็นเขาฝึกปีนหน้าผาเขาจะใช้แบบนี้ไหมเหรอ
อ้าวเหรอคุณ โอ้โห
คุณรู้ป่ะเนี่ย นี่เขาไว้ฝึกปีน
เฮ้ย ไม่ใช่นี่เขาทำ
ถุงไอ้นี่พอดี ถุงแป้ง ไปเหยียบของเขาหัก
เดี๋ยวก็หักแล้วล่วงทับแล้วโอ้โห โดนเลยนะ โดนสมน้ำหน้าไม่ใช่เหรอ
นี่การปีนนี่
โอ้โห
ปีนหน้าผา เนี่ยผมจะไปเที่ยวใต้ไง
เหรอ ที่ไหน
เดี๋ยวก่อนได้คิดก่อนเดี๋ยวคิดไม่ทัน
เออ
ฝึกเนี่ยเรามาฝึกกันได้นะ
น่าสนใจแต่ว่าไม่ดีกว่า เฮ้ยแต่ว่า มันสวยอ่ะ
มันไอเดียดีอ่ะ
นะ
แต่ว่า เฮ้ยเขา นี่ลุงบาลาจ้างหรือกรมทางเขาทำ
ไม่รู้ <laughs> ไม่น่าจะเป็นกรมทางเขาทำละมั้ง
เฮ้ยใครจะมาใจดีทำให้ฟรีขนาดนั้น
อ๋อก็ไม่รู้สิแต่ว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะ มันเป็น
มันเหมือนที่เราแบบไปปีนกันนะ ไปที่เกาะย่าเหลอะไรพวกนั้นน่ะ
อ้าวเหรอ
เขาหน้ายักษ์อะไรพวกนั้นน่ะ
น้าเล็กไม่เคยไปด้วยสิ
ผมก็ไม่เคย
ไอ้เพชรปีนเนี่ยไม่ค่อยไหวแล้ว
ให้ปีนห้องสาวๆอะไรเงี้ยปีนไว้
ตอนนี้ เฮ้ยไม่ใช่
เนี่ยก็พายกระเป๋าข้างๆแล้วก็เกาะ เนี่ย มันก็จะเหยียดอย่างเงี้ย
เอางั้นเลย เดี๋ยวผมคอยรับขึ้นไป
ชีวิตมีค่า
<laughs> อ้าวแล้ว
มันก็มันเป็นอะไรที่มันสวยงามนะเรียกว่า
อืม
เราไม่เคยเห็นไง
ใช่ใช่
เราก็เห็นแบบนั้นก็เห็นแล้วแบบนี้
เออ
แบบนั้นเห็นเยอะ
เอาเขาก็ตัวนั้นเขาก็จะเคลือบปูนธรรมดาปูนแล้วก็นั่นวางธรรมดา
ไอ้นี่เขาน่าจะก่อก่อนนะ
ฮะ
ไอ้เนี่ย
เออ
เขาก็น่าจะก่ออิฐบล็อก แล้วเขาก็
อืม
เอาปูนแปะแล้วก็เอาอิฐแย่หรือเปล่า
อ่าอ่านะไปเอาจิ้มจิ้มวางซ้อนซ้อนไปเรื่อย
แต่ไม่ดีหรอกเราไว้ข้างในบ้านเราดีถ้าเกิดไปทำเป็นรั้วบ้านนะ
ๆอ่า
แต่ถ้าเกิดไว้ข้างนอกเนี่ยคนก็ปีนข้ามไปได้
เออปีนง่ายซะด้วยสิอืม
นะ
ปีนง่ายใช่ไหมให้ปีนปีนง่ายๆใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่เคยปีนบ้านใครคุณจะมาพูดอะไรอย่างนั้น
อ้าวเหรอ เออก็ไม่รู้สิเผื่อคุณอาจจะปีนบ้านตัวเอง
เฮ้ยคุณเคยปีนนี้ได้ในคุณมีประสบการณ์ ผมไม่เคย
<laughs> โอ้ยผมไม่มี
ผมไม่มีผมไม่รู้ผมคิดไม่ออกนี่งึด
เออ นี่โอ้โห
เลยเนี่ย
แต่มันสวยจริงๆสวยจริงๆเนี่ย
นะ
มันสวยมันสวย
ใครบอก
ผมไม่ใช่ใครอ่ะ
เอ้าสวยคุณกับสวยผมก็ไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่ ผมชอบสไตล์แบบนี้มันธรรมชาติธรรมชาติใช้แบบไอ้
แล้วไม่ต้องทาสีนะ
อ่า
แต่เสียอย่างนี้นิดเดียวนะ
อืม
ถ้าตรงนี้มันเป็นอิฐอะไรได้มันก็จะสวยนะ
อ๋อมันไม่เข้ากันมางั้นเถอะ
มันโดดแต่มันก็ดีมันแบ่ง section ของมันเป็นส่วนไปดี แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยมันก็จะ คือดีอะไอเดียดีอะ
ไอเดียเขาถือว่าดี ก็มีเศษหินเศษอะไรแถวนี้มันเยอะก็เลยเอามาใช้ประโยชน์งี้
ไม่เฮ้ยเขาตั้งใจ
ก็นั่นแหละก็พูดถึงว่ามันใช้ประโยชน์ได้จากเศษหิน เนี่ย เนี่ย
คิดว่ามันไม่มีค่าฮะ
เนี่ยก็สามารถที่จะเอาเป็นไอเดียไปใช้ได้นะคุณเนี่ย แถวบ้านเนี่ย
ไม่มีบ้านผมไม่มี
เออเศษกระเบื้องอะไรก็ได้ไปมีไอ้ถ้วยตาไอ้อะไรนะตาไก่ตาอะไรเงี้ยก็ทุบ
เศษสังคมได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ทำไมเศษสังคมทำไม่ได้อะ
โอ้ยเศษสังคม <laughs> ผมจะไม่รู้ว่า เศษอะไร
เศษสังคมมาเดนมนุษย์อะไรเงี้ย้
โอ นะ เอา คุณเอาขนาดนั้นเลยล่ะ
นี่ไงมันปีนเนี่ยมันเหมือนแบบ ไอเดียได้แล้วถ้าถ่ายรูปเนี่ยโอเคเลยนะ
อืมเนี่ยฮะ บรรยากาศแบบนี้นะ
เฮียจะกลายตึกเลยอ่ะ
อืมแน่ <laughs> ทำไมคุณว่าตัวเองงั้นล่ะ
ไม่ใช่
เออ
ผมบอกว่าให้คุณ
อ๋อเหรอ
นะ
โอ้
ก็ใคร มีไอเดีย คิดจะทำรั้วก็มาดูไอเดียจากช่องน้าเล็ก
อืมเนี่ยฮะ
ได้ว่าอย่างเงี้ยเขาทำมายังไง ก็ลองมาดูกันขับรถผ่าน
อ่า
อะไรนะสะพานข้าม
เนี่ยลอด ใต้สะพานข้าม
ระหว่างจังหวัดชลบุรีไประยอง
เนี่ยฮะลอดมาก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องมากลับรถตรงนี้แล้วเห็น
ข้างบนก็เห็นมั้ง
อืม ข้างบนไม่ค่อยเห็นหรอกเวลาขับรถแต่มันเร็ว
จอดดิ
เฮ้ย ก็เดือดร้อนเขาอีก
อยากเห็นไง
อ๋ออยากเห็นโดดลงมาไหม
ก็ลงไปแล้วคุณลองทำให้เขาดูหน่อยดิ
มาดูใกล้ๆเนี่ย <laughs>
อ่ะจะปิดคลิปแล้วคุณก็พาอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ย ยังไงก็
ครับผม
เป็นหนึ่งไอเดียนะครับที่ฝากไว้จากช่องน้าเล็กโดยน้าเล็กเฮียป๋องเฮฮาภาษาบ้านๆ
น้ากับเฮียว่ากันไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บับ๊ายบาย
บ